สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องชาว พอเพียงทุกท่านนะครับวันนี้ สันติพลังงานทดแทนนะครับสันติ พอเพียงนะครับ จะมานำเสนอนะครับ การเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ในช่วงนี้นะครับน้ำมัน ไหลหลากนะครับฝนตกมาเป็นระยะระยะนะครับเลยทำให้ ไม่สามารถที่จะไถหว่านได้ตามฤดูกาลนะครับต้องรอให้น้ำลดหรือไม่ลดนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ทางสันติพอเพียงนะครับได้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ ก็ เห็นนะครับเห็นปลาในนาข้าวนะครับเห็นปลาในทุ่งนา ก็จะมีลูกปลาช่อนนะครับเป็นฝูงเป็นกลุ่มนะครับ ก็เลย เกิดไอเดียนะครับ คิดค้นนะครับ วิธีที่จะ ทำให้ปลาเยอะๆนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ได้นำมา หล่อเลี้ยงเองนะครับนำมาเลี้ยงเอง นะครับถ้าเขาเติบโตยังไงนะครับเราก็จะมีปลา นะครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะครับอุดมสมบูรณ์ ก็เลยเกิดความคิด นำผ้าเขียวนะครับ ผ้าขยงเขียวมา ล้อมรอบ นะครับลูกปลาช่อนนะครับที่มีจำนวนเป็น พันๆตัวนะครับ เพื่อที่จะนำมาเลี้ยงเองนะครับ จาก อาจ ถ้าเกิดเราไม่ได้เลี้ยงเขาก็จะไปตามธรรมชาติ แต่ถ้าเราเลี้ยงเขาแล้วนะครับ เขาอาจจะอยู่กับเราแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่านี่คือลูกปลาช่อนนะครับที่ทางสันติพอเพียงนะครับได้ ล้อมไว้นะครับล้อมในตอนกลางคืนนะครับ จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะครับ อีกกลุ่มก็อยู่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็นไอเดียความคิดนะครับ ที่ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะครับ แต่ลองทำดูนะครับลองทำดูว่า เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสทำนาไม่ได้เลี้ยงปลาเลยครับในทุ่งนาแห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าภูมิใจนะครับเห็นแน่เห็นขึ้นมาระยิบระยับเลยนะครับ ลูกปลาช่อนนะครับ ระยิบระยับระยิบระยับนะครับ ก็จะมีผักตบนะครับเอามาให้เขาได้เป็นอาหารนะครับ ล้อมรอบไปนะครับลงทุนเพียงแค่สองร้อยกว่าบาทนะครับ พันธุ์ปลาไม่ได้ซื้อนะครับ มีอยู่ตามธรรมชาติ นะครับคือการเปลี่ยนปลานาเป็นปลาเลี้ยงนะครับ ไม่รู้จะประสบความสำเร็จยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ ติดป้ายนะครับ ติดป้ายไว้ให้เขารู้นะครับว่า มันไม่ใช่ ปลาธรรมชาตินะครับ คือปลาเลี้ยง แปลงนาสาธิตเลี้ยงปลาในนาข้าว ครับ ปกติ เราก็จะเขียนว่า ห้ามจับปลา <laughs> ปลาเลี้ยงอ่าแต่เราไม่พูดอย่างนี้นะครับ เราก็บอกว่าแปลงนาสาธิตนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงปลาในนาข้าว อนาคตจะเป็นยังไงนะครับ รอติดตามรับชม สันติพลังงานทดแทนสันติพอเพียง นะครับ วันนี้ก็นำเสนอ ให้ทีมงานทุกท่านนะครับ ได้ รับชมไปด้วยกันนะครับ แล้วก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า จะประสบความสำเร็จ หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมและติดตามสวัสดีครับผม